สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นพระบ้านๆครับ ช็อตเด็ดคือเด็ดเด็ดตามช่องแน่นอนครับ มาพบองค์แรกเลยครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ แต่ผมรับประกันให้ครับ องค์แรกครับเป็นพระรอดกุกุกุ กุตะเขียบอะไรเนี่ยกุตะเขียบเดี๋ยว ผมนึกชื่อไม่ออกครับ แล้วพี่ดูเนื้อ ดูเนื้อสนิมแดงครับ แล้วพี่ดูไข่ครับ ดูง่ายนะครับ ถ้าเราศึกษาจริงๆพระแท้นี่ดูไม่ยากเลยครับ พี่ดูเนื้อครับ ชัดเจนไหมครับอย่างนี้ องค์นี้ขอพันสามครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปั๊มซ้ำครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูสนิมครับ แล้วดูพิมพ์ดูทรงครับ พี่ดูเนื้อรอยตะไบครับ พี่ดูสนิมในเนื้อครับ พี่ว่าเก่าไหมครับ ถ้าอย่างนี้ไม่เก่าอีกไม่รู้ว่าไงแล้ว แล้วพี่ดูเนื้อนะครับ คือผมเห็นพระเก๊คือ เนื้อทองเหลืองสมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่มันไม่เหมือนกันนะครับ ผมศึกษามาอย่างดีเลยครับ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดครับ แต่นี่ผมสงสัยอยู่อย่างแล้วพี่ดูเนื้อก่อนครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ แล้วดูนี่ที่ ไหลมีสามจุดครับ แต่พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ พี่ดูเนื้อครับ แล้วดูไข่ดูความแห้งครับ พี่ว่าเป็นธรรมชาติไหมครับ ดูดูเสียครับ เนื้อแห้งแก๊กเลยนะครับ แล้วพี่ดูไข่ดูธรรมชาติของพระครับ เป็นว่านเก้าเจ็ดนะครับ พี่ดูเนื้อ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาวัดทองเนื้อสำริดครับ พี่เคยเห็นไหมเนื้อสำริดสีอย่างนี้ครับ สมัยนี้เนื้อสำริดคือไม่มีแล้วนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อสำริดองค์นี้ครับ พี่ดูคราบความเก่าครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ พี่ดูเนื้อดูธรรมชาติของพระครับ แล้วคราบความเก่าพี่ล่องนิ้วครับ พี่ดูตามซอกครับ แล้วดูด้านก้นครับ เป็นตามุ้งเลยนะครับ ชัดไหมครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ เป็นวัดทองนะครับ เป็นเนื้อสำริดครับ พี่ดูเนื้อดีๆนะครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดพิมพ์ ซี ครับ ซี ใช่ไหมครับ แต่ปีศูนย์ห้านะครับ แล้วพี่ดูเนื้อ ดูรอยตะไบคือเก่ากึกเลยครับ แล้วพี่ดูเนื้อ ดูดินเบ้ายังติดอยู่เลยนะ เห็นไหมครับตรงนี้ เดี๋ยวผมส่องให้ดูครับ นั่นไงครับ ดินเบ้า พี่ดูคราบความเก่าคราบฝุ่นครับ พี่ดูเนื้อ แล้วดูช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอสองพันสามครับ ต่อไปครับ เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตครับ ออกวัดบ้านกล้วยไหมครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูเนื้อทองเหลืองครับ เก่าไหมครับอย่างนี้ องค์นี้ขอพันสี่ครับ ต่อไปครับ เป็นพระสังกัจจาย หลวงพ่อเงินครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ ถ้าอย่างนี้ไม่แท้อีกไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ต้องแบบไหนถึงแท้ครับ พี่ดูดีๆครับ พี่ดูเนื้อครับ องค์นี้ขอหนึ่งพันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปั๊มซ้ำครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูรอยกระแทกด้านข้างครับ เห็นไหมครับรอยกระแทกด้านข้าง รอยปั๊มชัดเจนนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อคมกริบเลยนะครับ รอยกระแทกด้านข้างนะครับ พี่เห็นไหมครับ แล้วดูด้านข้างเป็นรอยตะไบนะครับ ดูด้านหลังครับ ดูความเก่าความแห้งครับ ดูธรรมชาติครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ เห็นไหมครับ องค์นี้ขอสี่พันห้าครับ แล้วพบองค์สุดท้ายครับ เป็นปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดครับ แล้วพี่ดูเนื้อสำริดองค์นี้ครับ รอยเขาใช้แขวนมาครับ แล้วพี่ดูคราบเขียวครับ ดูความเก่าครับ แล้วยันเป็นเส้นนะครับ พี่ดูดีพิมพ์ทรงครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ ช่อด้านล่างนะครับ ช่ออยู่ทางด้านนี้ครับ พี่ว่าเนื้อเก่าไหมครับ พี่ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ดูตามซอกครับ ดูเนื้อ ความเก่าความแห้งครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ องค์นี้ขอ สามพันห้าร้อย ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจองค์ไหนก็ โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ